อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะก็มาพบกันนะครับผมในช่วงตอนเช้านะตอนนี้ก็เวลา 8:30 นนะครับเช้าวันที่ 30 สิงหาคม 2564 เนาะนะครับตรงกับวันจันทร์นะครับวันแรกของสัปดาห์ในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมแอดก็มีข้อมูลดีๆนะครับผมมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันต่อเหลือเวลาอีก 2 วันเท่านั้นนะฮะสลากก็จะทำการออกรางวัลแล้วนะครับในคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลที่มาจาก Run up หรือวิ่งบนแอดกีชุดนี้เป็นของแท้ 100% แน่นอนนะครับเด่นล่างอาจารย์ชนะพล เด่นล่างแอดปิมมี่เนาะโค้งสุดท้ายคนคอหวยชุดบนนะครับแล้วก็จะมีข้อมูลที่มาจากเด่นล่างรูปแบบทุเรียนและก็รูปแบบนางกวัก2ตัวอาจารย์รัฐเกตแก้วสิริเช่นกันนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่ผมจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับ ก็เรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลของเลขเด่นร้อยบนนะครับแอดชัยกุลซึ่งแอดชัยกุลนี้นะฮะงวดที่ผ่านมาไม่เข้าหรือว่าหลุดนั่นเองเนาะมาในงวดใหม่ล่าสุดนะครับ1เดือน9/64มีเลขหลักร้อยบน4 5 และ 6 ส่วนตัวแอดก็ชอบเลข 6 เด่นหลักร้อยในงวดนี้นะครับก็ลองจับกันดูเนาะนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากหลักร้อยบนแอดชัยกูลใครที่ชอบก็มาเก็บเอาไว้นะครับ ถัดไปก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งเนาะของอาจารย์นรพลสูตรหลักร้อยเหมือนกันนะครับซึ่งเจ้านี้ก็ไม่แน่ใจว่าให้เข้าจริงไหมเนาะแต่ว่าในงวดนี้นะครับให้มาที่ 9 1 และ 2 นะครับก็ ให้มาที่ 9 1 และ 2 เนาะใครที่ชอบชุดไหนของ อาจารย์ท่านนี้อาจารย์นรพลก็มารับเอาไว้ตามต่อกันเลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นร้อยบนอาจารย์นรพลนะครับ แล้วก็ถัดไปเป็นข้อมูลของรัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลไทยซุปเปอร์คิดเนาะอาจารย์ท่านนี้นะครับผมก็ไม่เข้าเนาะงวดที่ผ่านมามาในงวดใหม่ล่าสุด1เดือน9 64นะครับผมมีเลข2ตัวบนล่างนะครับ4ชุดมี 82 42 80 และ 40 นะครับชุด3ตัวบนให้มาที่582และ580 2ชุดเน้นๆแคนๆนะครับ ใครที่ติดตามของเจ้านี้นะครับผมรับเอาไว้ตามต่อขอขอบคุณข้อมูลจาก รัฐบาลไทยซุปเปอร์คิดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลของ2ตัวบนล่างเนาะซึ่งเป็นของเจนุกนะฮะก็ปล่อยมาแล้วชุด2ตัวบนล่างจะมี28 41 60และ58ไม่รู้ว่าจะอั้นหรือไม่ก็ต้อง รีบๆเก็บเอาไว้เลยเนาะนะครับ ก็ปล่อยมาล่าสุดสดๆร้อนๆนะครับของเจนุก นะครับซึ่งเลขด่วนสายด่วนก็ยังไม่ลงให้ตอนนี้ก็รอไปก่อนนะครับชุดนี้เป็นแค่ชุด2ตัวบนล่างเท่านั้นนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเจนุกนะครับแล้วก็ต่อมาเนาะเป็นข้อมูลจากแอดเฟกนะครับเป็นสูตร3ตัวบนเนาะจาก16สูตรนะครับซึ่งแอดเฟกนี้ก็ชุด3ตัวบนนะครับผมให้เข้ามาแล้วหลายงวดเลยนะครับถ้าใครติดตามเนาะซึ่งงวดที่ผ่านมานี้เข้าจริงเหมือนกันนะครับเข้า057นะครับ057ชุด3ตัวโต๊ดบนนะครับมาในงวดใหม่นี้ให้มาทั้งหมด43ชุดด้วยกันนะครับจาก16สูตรเนาะ ตั้งแต่005จนถึง589ให้มาตามนี้ใครที่ชอบของอาจารย์ท่านนี้ชุด3ตัวบนแอดเฟกก็อย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดเฟกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อไปเนาะเป็นข้อมูลของแอดหนุ่มตาคลีชุดนี้เป็นของแท้ 100% นะครับงวดที่ผ่านมาล่าสุดเข้า7วิ่งบนเนาะ7หลักร้อยนะครับถ้าใครเป็นสายวิ่งก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับมาในงวดใหม่นี้1เดือน9 64จะมีเลขวิ่งบนฟันธงมาแล้วว่าวิ่ง6นะครับวิ่ง6นะครับจะมาหลักร้อยหลัก10หรือหลักหน่วยเนาะก็ต้อง ติดตามกันนะครับชุดฟันธงบน ให้มาทั้งหมด6ประตูเนาะ2 6 7แล้วก็ไปกับ6ประตูนั่นเองนะครับชุดกันเบิ้ลมี662 663 665แล้วก็668นะครับชุดรองมี261 536และ856นะครับเป็นข้อมูลของแอดหนุ่มตาคลีชุดแท้ 100% นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดหนุ่มตาคลีนะครับ และก็ถัดไปเป็นข้อมูลของแอดปิมมี่เลขเด่น 10 หน่วยล่างนะครับ เจ้านี้ก็ ถ้าใครติดตามก็คงจะรู้ดีว่าให้เข้ามาแล้ว 6-7 งวดติดๆนะครับ งวดที่ผ่านมาล่าสุดเข้า2 หลัก 10 เนาะก็ออกมาที่ล่าง 2 3 มาในงวดใหม่ล่าสุด ก็จะมี 0 2 4 และ 7 นะครับ 4 หลักด้วยกัน ถ้าให้แอดจับเนาะก็อาจจะจับ 7 นะครับ จับ 7 เป็นเลขเด่นที่สุดในงวดนี้นะครับล่าง ใครที่ ติดตามของเจ้านี้ก็มารับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากแอดปิมมี่นะครับ แล้วก็ถัดไปเป็นข้อมูลของอาจารย์รัฐเกตแก้วสิริเด่นล่างแบบ 2 ตัว ก็จะมีข้อมูลที่ รูปแบบนางกวักและก็รูปแบบทุเรียนทั้ง 2 สูตรนี้ สูตรนางกวักนะครับผมให้เข้า 3 หลักหน่วย และสูตรทุเรียนให้เข้า 2 หลัก 10นะครับ มาในงวดใหม่นี้ ให้มาที่เลขเด่นล่างรูปแบบนางกวัก 2 ตัวจะมี 1 และ 3 รูปแบบทุเรียนให้มาที่ 0 และ 7 เนาะสมาชิกก็ไปลองจับมัดกันดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์รัฐ เกตแก้วสิริรูปแบบนางกวักและรูปแบบทุเรียนทั้ง 2 สูตรนี้นะครับ และก็ถัดมาเนาะก็เป็นข้อมูลสูตรอัปเดตนะครับสูตรอัปเดต 3 ตัวบนเต็งโต๊ดแอดนันเนาะ6 8 ชุดเท่านั้นในงวดนี้นะครับชุดอัปเดตให้มาที่หลักร้อยจะเป็น 7 และก็ 8 นั่นเองเนาะจะมีเลขชุด 3 ตัวบนนะครับ 8 ชุดมี 792 793 702 703 892 893 802 และก็ 803 คู่โต๊ดบนล่างให้มาที่ 92 93 02 และ 03 แอดนันสูตรอัปเดตล่าสุดสดสดร้อนร้อนนะครับ ใครที่ชอบก็มารับเอาไว้เลยเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากชุด 3 ตัวบนเต็งโต๊ดแอดนัน8 ชุดนะครับ และก็เลขเด่นหลักร้อยให้มาที่ในงวดนี้ 6 7 และ 8 แอดนันเนาะนะครับผมใครที่ชอบหลักร้อยของแอดนันก็รับเอาไว้ตามต่อนะครับ และก็ถัดมาเป็นข้อมูลของอาจารย์นบเนาะบินอาจารย์นบนั่นเองนะครับซึ่งอาจารย์ท่านนี้งวดที่ผ่านมาเข้า 2-3 ล่างตรงๆนะครับงวดนี้ใครที่ขอเข้ามาในงวดใหม่จะมีชุด 3 ตัวบนนะครับรับชมพร้อมกันเนาะ908นะครับชุดเดียวเน้นๆแขนๆนะครับ ตัดได้ 0880 9009 และ 8 8 9 นะครับ3ตัวไปกับบนล่างเนาะนะครับใครที่ติดตามของอาจารย์ท่านนี้ก็รับเอาไว้ตามต่อนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากบินอาจารย์นบนะครับ ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลจากโค้งสุดท้ายชุดบนคนคอหวย นะครับซึ่งอาจารย์ท่านนี้นะครับก็ให้เข้า2ตัวบนตรงๆ50เนาะหรือว่าถ้าใครจับเลข7มาใส่ก็ครบทั้ง3ตัวบนเลย750นะฮะแต่ก็ในงวดใหม่นี้นะครับใครที่ขอเข้ามา จะมีเลขชุด2ตัวบนทั้งหมด3ชุดเน้นๆแคนๆมี24 21และ41นะครับชุด3ตัวบน824 427 421และ841นะครับ4ชุดเน้นๆใครที่ติดตามของอาจารย์ท่านนี้ก็รับเอาไว้ตามต่อขอขอบคุณข้อมูลจากโค้งสุดท้ายคนคอหวยนะครับผมในงวดนี้ลงณวันที่30เดือน8/64หรือว่าวันนี้นั่นเองสดๆร้อนๆนะครับ และก็ถัดไปเป็นข้อมูลจาก Run up วิ่งบนแอดเก้หลายคนก็คอมเมนต์ขอเข้ามากันเยอะกันยาวมากๆเลยนะครับผมก็จะมาลงให้ตามคำขอเนาะอดดูไม่ได้ก็หาข้อมูลมาให้แล้วนะฮะซึ่งเจ้านี้นะครับหลายคนก็อาจจะทราบดีว่าให้เข้ามาแล้วหลายงวดติดติดกันเลยเนาะ7 ถึง 8 งวดได้เลยนะครับวิ่งบน2ตัวแอดเก้ ชุดสีม่วงเนาะงวดที่ผ่านมาล่าสุดเข้า7หลักร้อยนะครับสายวิ่งอย่าพลาดอย่าลืมเซฟนะครับเข้า7หลักร้อยของ3ตัวบน ก็ออกมาที่บน750และก็มาในงวดใหม่นี้1เดือน9 6 64เนาะมีเลขวิ่งให้มาที่5และ6เน้นไปที่6ตัวเดียวนะครับเน้นหรือว่าฟัน6ตัวเดียวนะครับให้มาที่เลขวิ่งบน5และ6ฟัน6ตัวเดียวนะครับแอดเก้ในงวดนี้ใครที่ขอเข้ามาก็มารับเอาไว้ขอขอบคุณข้อมูลจากวิ่งบนเดินดีแอดเก้นะครับสถิติไม่ธรรมดาเลยนะครับ